สวัสดีครับทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยเมิดสุดพู้ทุกคนตอนนี้บอกเลยว่าประเทศไทยเต็มไปด้วยทุ่งซาดไทยที่โบกสะบัดแบบสวยงามกันเลยทุกคนเมืองไทยคนไทยแสดงอออความรักษาต์รักแผ่นดินตอนนี้ก็ถือว่าทั่วประเทศไทยกันแล้วคลิปวันนี้ทุกคนมาพิมพ์ข้อหยุดเรื่องข้องกันสวยเลือ่อละกัการนําสิ่งดีดีมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวไทยที่ว่าได้รับผลกระทบในการอพยพ าจากาบริเวณชายแดยนนะทุกคนมันนี้ยากจะให้คนอ,อีกเบิ่องอีติมมุมหนึ่งและไล่คลิปที่เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยอยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดกับทงสาไทยเยอะมากทุกคนในช่วงที่เมืองไทยกําลังประสบภัยในครั้งนี้นะทุกคนมาเราจะไปเบิ่งคลิปกันทุกคน เดี๋ยวก่อนจะไปมุคลิปกับข้อกำลังใจนน่นึนคนยกดติดตามช่องคนพิมพ์คือเก่าเดอเดอแล้วกัเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าสิ่งที่พ่อพิมพ์แยกให้คนเบิ่งมัอนี้มัอนี้เยอะมากทุกคนเห็นคงจะทราบซึ้งใจสุดๆแล้วก็รักซาดลักแผ่นดินไทยที่สุดไปคงจะนี่พพนทุกคนกับความรักซาตดข้องพี่น้องสาวไทยนะก็คือทุงราดไทยโบกสะบัดอยู่ทุกที่อยู่ทุกที่จริงๆบนพื้นแผ่นดินไทยผู้ได้เดินทางไปที่ไหน ถ้าว่าได้เจอแบบนี้กะคงจะรู้สึกดีมากๆคนมาคลิปทีซ่องทุกคนนี้ก็คือลถเขนขนาดหยักแล้วก็สู้กันเลยเข้าพุกทุงซ่าไทยไวยด้านบนข้องรถเขนหยักทุกคนโอ้โหพ่อพิมพ์ยักจะบอกว่าไล่ไล่คลิปนี้มือนี้ไล่คนโบเคยเห็นแน,น่นอนนะอยากจะทุกคนเดเบื้องไปพร้อมกับบ่าพิมพ์ทุกคนแล้วก็พูดคุยกันไปกับบ่อพิมพ์กับความรักซ่าข้องพี่น้องสวไทย นี่ลักเธอประเทศไทยทุกคนทุ่งสาไทยอยู่ในจอโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์มาฮือมากันเลยทุกคนเวลาพี่น้องชาวไทยและหลายคนเดินทางไปในกรุงเทพนะคนคลิปนี้เขาว่ายอยู่ในกรุงเทพทุกคนสุดจริงกรุงเทพนะมีทุ่งสาไทยขนาดยักษ์โบกสะบัดอยู่ทุกแห่งแล้กก็มาอีกตึมจุดหนึ่งทุกคนนี้เข้าก็คือเป็นการเอาทุ่งซาไทยมาแขวนไว้ด้านบนของตึกนะเป็นทุ่งขนาดใหญ่เลยเบิ่งจักตึกอะไรทุกคนใหญ่สำกับตึกอาคารทดี่ว่าเข้ากําลังแขวนกําลังอนา กำลังติดตั้งถุงชาไทยนี่แหละนะทุกคนจำนวนคนมหาศาลรยนะ์ยืนโบกสะบัดถุงชาไทยแล้วก็ย่างเดินไปตามถนนทนทางทุกคนเป็นคลิปที่ว่าเบิ้งแล้วก็รู้สึกว่าซาบซึ้งใจแล้วก็ตื่นตันใจร่ายนะู้ได้ก็คงจะคิดคือกระบอาพิมพ์แหละในสิ่งสิ่งนี้ที่ว่าคนไทยเขาแสดงออกในช่วงที่ว่าบ้านเมืองประสบภัยในครั้งนี้ทุกคนนี่แล้วก็อีกจุดหนึ่งทุกคนนี่ก็คงจะเป็นอยู่ไต้สะพาน ไอไตเส้นทางของรถไฟฟ้านี่แหละนะก็คือมีการใส่จอ LED เป็นทุงชาตไทยทั้งทั้งสามจุดทุกคนด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ตรงกลางนะทือว่าทุกที่อยู่ในกรุงเทพตอนนี้ก็บอกเลยว่าเต็มไปด้วยธงชาตไทยนะทุกคนนี่สาวอะไรนะผาซี่จงกําลังใจให้ทหาหนนะทุกคนแล้วก็แฮชแท็กท่า้นไทยนี่รักสงบแต่ทึ่งลบไม่คลาดนะทุกคนนี่คือแคปชั่นหรือว่าคํา ประจำข้องพี่น้องสาวไทยนะทุกคนนี่มากรุงเทพทุกคนยุที่อ่าห้างสยามพารากอนบ่ที่ว่าเขาใส่อ่าเป็นลายถงซาดนะทุกคน,กคนถือว่าเต็มไปหมดเลยจอขนาดใหญ่หมายอีกตมจุดหนึ่งทุกคนเป็นตึกยอดตึกกับเป็นธงซาดไทยอ่และนอกจากนั้นกับการแสดงอ,อกคขามรักซาดข้องเรานักศึกษามหาห้าลัยก็ถือว่าแสดงออกได้แบบสวยงามลายทุกคนจับธงซาดไทยโบกสะบัดอยู่ถึง หัวข้องตัวเองถึงศีรษะของตัวเองนะเปลี่ยนไปเลยๆทุกคนมามาไอตึมโรงเรียนหนึ่งนะจะเป็นโรงเรียนมัธยม,มเด็กนักเรียนเข้ากับจับธงชาไทยทุกคนกันเลยทุกคนจํานวนลายร้อยคนเลยโบกสะบัดร,รวมส่งกําลังใจให้พี่พี่พทา่านนะทุกคนโอ้โห,หนะฮักแห่งแต่ละภาพมาคลิปนี้ทุกคนนะาคนได้ฟังนิดนึงว่าเข้ายืนอะไรอยู่ถึงล่างรถทุกคนมา นี่ก็คือใสยนุ่มคนนึงนะคนพอดีเข้ากําลังคน้นคล้องขึ้นล่างรถแล้วก็มีเพลงซาร์ไทยดังขึ้นมาเขาก็เลยว่ายืนเคารพธงซาร์ดอยู่ด้านบนล่างขารถเลยทุกคนให้บอกเป็นภาพทีีจะเบิ่งแล้วหน้าหากักไ่นะโอ้โหมากันต่อทุกคนอยู่ที่ต่างจังหวัดล่ะต่างจังหวัดการมีการใส่ธงซาร์ ขนาดยักษ์ขนาดใหญ่กันเลยนะติดอยู่ที่บ้านของตัวเองและคลิปที่ว่ากําลังเป็นข่าวโด่งดังตอนนี้ทุกคนก็คือมีคุณแม่ท่านหนึ่งที่ว่าเข้าอุตส่าห์มีน้าใจซักเสื้อผ้าคล้องทหารนให้ฟรีทหารนที่ว่าไปเป็นทหารนแนวหน้าทุกคนเขาบอกว่าทหารนทุกคนเมื่อนกับลูกคล้องเข,ข้านะคุณแม่ท่านนี้เพิ่นเบาก็คือแบบซักให้ฟรีเลยทุกคนไล่สิบพื้นกันเลยนี่ทั้งเสื้อยืดแล้วก็ กางเกงลายทหานนะเสื้อทาหานทุกคนนอกจากนั้นยังมีทุ่งเท้าแล้วก็มีทุ่งมือข้องทหานนี่ทุกคนในี่บอตากอยู่นี่ก็คือคุณแม่พ้นใจดีแห่งนะทุกคนซักฝีให้หมดทุกอย่างเขาว่าลักทหานที่สุดนะเนี่ยอันนี้ก็เริ่มมีการเคลื่อนกําลังกลับแล้วทุกคนนะก็มีไล่คนไล่นายเริ่มกลับบ้านเพื่อจะไปพักผ่อนหลังจากที่วาสถานการณ์เริ่มเงียบลงข้อสดุดดีแดท่าหานลรากาทุกนายที่ว่าเสียสละเวลาและก็สละซีเพื่อป้องกันอธิปไตย ดำลงคองอยูในทุกคนแล้วก็ในช่วงที่แบบลดาทหาห่านติดไฟแดงทุกคนพี่น้องชาวไทยฮิปมาให้กาลังใจทุกคนไล่คนกันมาทรงอ่าหารให้ทุกทุกคนที่บอกจะมีพอค้าไม่ค้าที่ว่า่ายข้องริมค้างถน้นก็นคือแบบริบเอาอาหารข้องกินทุกอย่างนะวิ่งมาให้ทหารเพราะว่ารถติดไฟแดงอยู่ตอนนี้ ก็ะือว่าเป็นภาพที่เบิ่งแล้วโอ้โ oh, ห oh, ทุกคนนะมันห้าที่ไหนบดรยแล้วอยู่ในโลกนี้นอกจากประเทศไทยเท่านั้นที่ว่าทําได้ทุกคนแล้วก็มีหลาย,ย่างที่เมืองไทยเขาทามาตลอดเห็นให้หลายลายประเทศทั่วโลกบบสามารถทําได้เมื่อนกับประเทศไทยทุกคนบอพิมพ์ข้อยืนยันข้อการันตีเลยนะภาพนะหักแห่งแต่ละคลิปทุกคนอ่าซึ่งว่าตอนนี้กับบอพิมพ์อยากจะบอกว่ายัางมีลายพื้นที่ที่ว่ายังมีชาบาลเข้าอยู่ในจุดอ่ารีไัยนะทุกคนลบภัยสัวข่าว ที่ทางการจัดไว้ใหก้การส่งสเสบียงอาหารแล้วก็เข้าเข้าคล้องนกย่างกันยังมีการเคลื่อนย้ายและขนส่งไป่วยเลือดอยู่เลย,เลยทคนคือขบวนนี้เลยนะมีการโบกถุงชาไทยแล้วก็ลายยางแหงคลิปหน้าหักทุกคนข้อฟ้าทุกคนได้อมยิ้มกันนิดนึงก็คือมีน้องเตานะคนเตาจํานวน4ีหตัวเลยที่ว่าใส่มวกเป็นลายถุงชาไทยที่ว่าเจ้าข้องเข้าออกมาใส่ให้ทุกคนน่าหักแหง่งภาพนี้เบิ่งไปแล้วอมยิ้มไปเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอยที่ว่ามอบให้ทุกคน มายังไงก็แล้วแต่ทห้านก็ต้องกองทัพต้องเดินโดยทองทุกคนมีผู้ยิ่งคนหนึ่งที่ว่าเข้ามามอบสิ่งข้องให้ทหานไทยแต่เขาบอกว่าทาห่านแยกใดอะไรแยกกินอะไรหยิบใดตามสบายเขาจะบบเจ้าข้องเขาจะบบขัดเจากก้าจะบบแยกให้ก็คือแบบให้ทาหานมาค้นเอาเองเลยว่าอยู่ไหนนี้จํานวนเครื่องที่ว่าเยอะๆข้องเยอะๆนี้มาเลือกเลยว่ายยกใดอะไรจําเป็นที่สุดแยกกินที่สุดเอาไปเลยมันเป็นยิ่งที่ว่าสุดยอดไล่ทุกคนนะ โอ้โหพระพิมพ์ได้ฟังคํานี้ทุกคนทุงซาไทยกันยังโบกสะบัดอยู่ในไายพื้นทีนะตอนนี้ก็ถือว่า,ามีการแสดงออกอเสริงสัญลักษณ์และวกขวมรักซาดลักแผ่นดินของคนไทยทุกคนมามาต่อที่ลานคันนี้ทุกคนหยุดปุ๊บก็คือแจ๊กฝีเครื่องดื่มเจ้าหน้าที่ทห้านทุกคนเป็นรถ้ายรถค่ายองสัมนะเข้ามาจอดข้างทางให้ทหานไปกินฝีได้เลยนี่ ลังจากที่มีการอพยพกันจะคือเรื่องของเด็กๆที่เอาอย่างบรเข้าโรงเรียนทุกคนก็คือมีอาสาสมัครเข้ามาเปิดโรงเรียนให้เรียนหนังสือทุกคนแล้วก็นอกจากนั้นยังมีการเสริมคมงามทุกคน,กคนเคลื่อนที่เป็นอาสาสมัครเข้ามาทําให้เลยนะมาตัดพมมาสะพมทุกคนโอโ้โหน่าฮักแหงแต่ละคลิปมีสมุดหนังสือให้อ่านนะมาที่ต่างจังหวัดทุกคนคุณแม่เข้าก่อตั้งใจนะในการเอาถุงซาร์มาปัก มาติดไวน้าบานรัวข้องอ่ารัวบานข้องตัวเองไล่ทุ่งกันเลยทุกคนโอ้โหโบกสะบัดสวยงามมากกลับมาอยู่ที่สุวรรณภูมิทุกคนสุวรรณภูมิก็มีการใส่แท้งไฟทีว่าเป็นทุ่งสาไทยนะยิ่งขึ้นบนบน,บนอาคารเหล็กอ่าทีข้องสนามบินสุวรรณภูมิถื่ว่าเป็นลายทุ่งสาไทยนงะทุกคนมีสีแดงสี นํานเงินและก็ซีข้าวนะถือว่าแสดงออกได้สวยงามลายให้สาวโลกนักท่องเที่ยวที่ว่าอยู่ในสนามบินไดรับู้ว่าคนไทยรักศาสตร์าณะในมาที่ตึกแห่งหนึ่งในคนมุมสุ้งถ้าว่าผิดเดาผิดอันนี้น่าจะเป็นห้างาสยามพารากอนใช่ั้ยทุกคนที่ว่าเขามีการถ่ายากอีกม,มุมหนึ่งถ่ายไกลเลยแหละให้เห็นทึงหลายของทงศาสตร์ดิสัตจนกันเลยนะโอ้โหรูสึกได้นทุกคนคอมเมนต์มากันแล้วกันในช่วงนี้ที่หลยคนได้ออกเดินทาง ออกจากบ้านไปทํางานแล้วไปเห็นทุงชาตไทยโบกสะบัดอยู่ไร่พื้นที่ขอ้เมืองไทยนะทุกคนว่ามีความสึกนะี่นได้คอมเมนต์บ, comment, บอกพิมพ์กันได้และก็ยังคงซวยเลื่องมาเลยเลยนะผู้ได้เจอพินานในการเดินทางกับบ้านได้มาพักผ่อนกับใายได้ก็อย่าลืมนะนำใจเล็กๆน้อยๆมอบให้ทหาริ่นใดเพราะว่าเพื่อนกับปฏิบัติหน้าที่แบบเหน็ดเหนื่อยอ่อนลา้าอึดหลับอดนอนอ่าพักผ่อนน้อยกินน้อยตอนนี้ก็คงจะได้แบบกินอิ่มนอนหลับสบายแล้วทุกคนภาพที่ สุดท้ายนี้เ่อพ,อพิมพ์จะให้ทุกคนดีนเบิร์ก็คือลดค่อนค้องที่ว่ามีงาธงชาติไทยโบกสะบัดทุกคนสวยงามไายกับคลิปสุดท้ายนะนี่แหละคือสิ่งที่คนไทยเข้าพยายามแสดงออกแล้วก็ทํามาเรย่อยทากันมาเรย่อยโดยการติดงธงชาติไทยปักงธงชาติไทยทั่วประเทศไทยเพื่อจะประกาศให้สาวโลกได้ครับว่าคนไทยรักชาติรักแผ่นดินขนาดไหนรักประเทศขนาดไหนคนไทยก็ทําได้แล้วตอนนี้ก็ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียก็คือว่า เต็มไปด้วยสิ่งสิ่งนี้นะทุกคนในเมื่อบ้านเมืองมีภัยคนไทยบ่อยอมทิมกันช่วยเหลือกันทุกเหตุการณ์ทุกสถานก,การณ์จริงพอพิมพ์กับข้อเป็นกำลังใจให้คือเกานะข้อให้พี่น้องชาวไทยแลวก็ทหารไทยทุกคนจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ปัศจกักลรคภัยไข้เจ็บปัศจกักสิ่งสัวร้ายแล้วก็หลายๆอยากนะทุกคนข้อให้ทุกคนโชคดีเจอกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนขอบคุณหล,ลาๆ